เอามีของอย่างมาส่งเนาะบัดนี้เนาะ มีของมาส่ง156 บาท เอ้า คือจะโทรหาไอ้ เบิ่งดูนี่มีผู้ใดส่งของมาให้เนี่ย
เอ้ย
บอกว่าพี่อย่าอันนั้นจะไปเบิ่งของเขาเจ้า ของเขา เนี่ยของเจ้าเบิ่งอันเนี่ยของเจ้าเนี่ย เบิ่งดูมีอหยังผู้ใดส่งหยังมาให้เนี่ย แกะเบิ่งดู แกะเออแกะเอาแกะแกะ เออแกะเด้อ นี่ย่อย แกะแล้ว แกะเบิ่งดูมีหยัง อยู่ในหันน่ะ แกะได้ปะ แกะเบิ่งของเลย จ้าเขาส่งหยังมาแกะเบิ่งเบิด แกะได้ปะ
แกบ่ได้แล้วเนาะ
เอาเบิ่งดูมีหยังอ่ะอยู่ในหันน่ะ อันนี้ของผมก็มีอีกอันหนึ่ง
โยนขนมอีกหน่อยบ่เนาะ
ขนมอีลาบ่
เออ
เออพอดีสิส่งไปให้ล่ะ ขนมต้นอ้อ เฮ้ยเจ้าสิกินปะ
ไม่ยัง
ขนม ขนม เอาขนมขึ้นหลายเถอะวะ
กันยังว่ามีแต่ขนมกันยังว่า
เบิ่งดีๆมีหยังบ่อยู่ในหันน่ะ ขนม FC ส่งมาให้ตาทนย้อยๆขนม มีของเจ้าบ่อยู่ในนั่นน่ะ
บ่
มันต้องมีละ
ต้องมี
ขนม โอ้ยอันนี้นะครับผม โอ้หมวกอันนี้ของผมนี่อันนี้ของผมนี่ หมวกของผมนี่
มีของผม
ขนม เบิ้งดีๆมีอย่างอีกบ่
นี่
เบิ้งดูมีบ่มีของเจ้าบ่ เบิ้งให้ดี เอาออกว่างให้ดีจะไปหอบไว้ไหมล่ะ ใหญ่ ของลังบักไง ส่งมา ขนมขนมขนมเมย่อยได้กินบ่เนาะ ขอบคุณ FC นะครับที่ส่งขนม มาให้นะครับผมเนาะ ขอบคุณหลายๆ ขอบพระคุณ ของไผ่หัน
แล้ว
เบิ่งดูเปิดเบิ่งดู เปิดเบิ่งดูของไผ่ ผมได้หมวกมาแล้ว
ของกูเลย
อันนั้นของเจ้าวะ
เออ
เอออันนั้นของเจ้าพ่อแล้วอันนั้นของเจ้าอ่ะ เออแนวครบเขี้ยวคือกันละ ผมได้หมวกมาแล้ว ไว้ใส่ท่องเที่ยวไว้ใส่เที่ยว เฮ้ยอันนี้ เอาไว้ใส่ทำงานที่นี่ก็ได้ เดี๋ยวอันนี้ใส่ท่องเที่ยวสีนี้ เรียบๆ อันนี้หมวกใคร ได้หมวกแล้วนะครับได้หมวกแล้ว อันนี้หมวกลูกไส้เด้ ยายอยากได้น้ำเด้ บ่ให้เด้
บ่เอาดอก ให้ก็บ่เอา
โอ้ติบ่ใส่ติ
ไปเฮ็ดเวียก
กินบ่ขนมแกกินเอา ส่งเบิ่งดูแกดูในถุงอ่ะ แกเบิ่งดูไอ้ ในถุงอ่ะเด้มีอีกอันนึงอ่ะอีหยังอีกอันนึงอ่ะ ในถุงอ่ะ มันเป็นอีหยังเอามาเบิ่งดูแกเบิ่งดู แกเบิ่งแกเบิ่งเจ้าตัวแกเบิ่ง กางเกงผู้ใด แกเบิ่งดู กางเกงไผ กางเกงไผฮะ
แล้ว
โอ้กางเกงป้าป๋าตัวหันนะเอาไปผัวเจ้าเด้อ เออเอามากับอันส่งนี่ไปให้ผัวเจ้า เห็นบ่ เออจังไหนบอกกับลูกกับเต่าฮะ
ครับ
เออ งามบ่งามบ่
งาม
โอ้งามครับเออ เอาบัดนี้เก็บใส่บัด
เขาพ่อกูเจ็บใจ เจ็บออกก็กูเจ็บใจ
เก็บออกแล้วก็เก็บใส่ตัวผู้ใดบอกให้เก็บออก
มึงเราพ่อกูเจ็บออก ที่เป็นไผเจ็บออก
เออ เก็บออกอะก็เก็บใส่สันตัวบัดทีดิ เออ มันสั่นนะไหมเขาเป็นตาฮัก แล้วก็ที่ให้ข่อยในใจนะบอกพี่ปอบเอ้ยที่ว่าเลยนะ เห็นบ่ ว่าลูกในใจเห็นบ่
อืม
เออ <laughs> รับอีก จะว่าลูกมันบ่นี่ จะว่าให้ลูกให้เต้าบ่ เก็บใส่ กางเกงให้พ่อ FC ซื้อมาให้ ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับกางเกงแล้วก็ขนมแล้วก็หมากพลูแม่ใหญ่ย้อยนะครับผม นะครับขอบพระคุณมากครับผม เอาไปแบ่งกันกินได้สองคนผัวเมียฮะนะขนมอ่ะ อีหลานมีหลายล่ะขนม เดี๋ยวที่เอาขนมไปส่งอีหละให้อีหลานนั่นที่ไปส่งของให้น้องต้นอ้ออยู่ พอดีละจะเอาขนมไปส่งให้มันนี่ มีของที่ไปส่งให้น้องต้นอ้ออยู่ ที่ส่งขนมไปให้ลูกสาว อันนี้พวกเจ้าก็เอาไปกินเด้อสองเท่าเด้อ
อืม
อันนิ่มๆนี่ละ พวกเจ้ากินได้อันแข็งๆก็เอาไปให้หลานเด้อ
เออ
เห็นบ่
ยิ่งครับ
แบ่งหลานกิน
ครับ
อย่าขี้ที่ขี้แพงเด้อ
บ่ขี่ที่ ขี่ย่ำใดก็ฟังย่ำนั่นอยู่
โอ้ขี่ยำใดฟังยำนั่นโอ้ไม่แย่นะเอาบ่มวน บัดนี้สิเอาเมื่ออังใดบัดที่นี่
หวยก็ใช้รถเมียตัว
ใส่รถเมื่อใส่รถเจ้า
รถท่านนี่แล้ว
บายสิมาให้ใส่รถข่อยยังได
สิที่ฮอดรถ
กี่ที่แล้วเนาะ เอามาว่างไว้ยังนี่บัดนี้ก็คือบ่ใส่ล่างไว้
ปฏิว่าคือเอาไว้หมองล่างคือเก่าอยู่
แกออกมาให้ FC เบิ่งว่ามันมีอย่างแน่ แล้วก็เก็บเข้าไปคือเก่า นั่นมันก็ หิวล่างเมื่อสันตัวคือสิหอบอายะอายะไปบ่ แต่ยางก็สิล่มไปแห้งเลย แม่นบ่
แม่นครับ
เออ <laughs> ไม่ไงเยอะ แกะกล่อง โอเคนะครับผมขอบคุณ FC นะครับที่ส่งมาให้แล้วผมก็ได้หมวกแล้วนะครับผม ได้หมวกออกไปท่องเที่ยวนะครับผม ได้หมวกใส่ไปเที่ยวแล้ว โอเคนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมสวัสดีครับ